สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสิทธิ์ฮิตาชิครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับ สิทธิ์ฮิตาชิ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมาตีปลากันครับ บางพื้นที่ก็ว่ากวาดป่า บางพื้นที่นั้นก็บอกว่าตีปลา ก่อนอื่นนั่นก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนณตอนนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆจากใจจริงเลยนะครับ ก็ ถือว่า มากแล้วครับ ช่องเล็กๆของเรา มากแล้ว ก็ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องเล็กๆด้วย ช่องสิทธิ์ฮิตาชิครับ ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ทั้งหมดก็หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วตอนนี้ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่แล้วตอนนี้ ขอบคุณมากครับ วันนี้เรามาตีปลากันเลย พาเพื่อนๆมาตีปลา กวาดปลากันครับ นะครับ ยานเชือก บางพื้นที่เขาเรียกว่าทวัน ยานเชือก เราต้องดึงออกก่อน ดึงทวันให้หักก่อนนะครับ ก็เวลาดึง ทวันหรือว่ายานเชือกนะครับ บางบางพื้นที่ครับ เอานะครับ เอาผมจะเรียกเป็นยานเชือกครับ ระวังนะครับ ระวังไอ้ส่วนปลายของ ยานเชือกครับ มันจะดึงไอ้กิ่งไม้ข้างบนหัก เดี๋ยวจะตีรถนะครับ จะตีตัวรถเราได้ ต้องระวังนิดนึง อ่า เวลาดึงนั้นก็เหลือบตาดู เหลือบตาดูข้างบนด้วยนะครับ วันนี้ตีปลา เทคนิคการตีปลานะครับ ของผมก็ อ่า ป้องกันไม่ให้มัน โดนกระจกครับ ป้องกันไม่ให้ต้นไม้ มันมาโดนกระจกทำยังไงครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ อย่างเช่นนะครับ อ่านะครับ ต้นไม้เห็นไหมครับ ต้นไม้เล็กๆเนี่ย สองต้น สามต้นนี่ครับ เห็นไหมครับ ว- วิธีป้องกันไม่ให้มัน อ่า ตีกระจกครับ เราอย่าดึงแบบนี้ครับ เรา เราอย่าดึงแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เราอย่าดึงแบบนี้นะครับ ครับ ผมกียาอยู่ด้านโน้นครับ ดึงแบบนี้มันจะมาครับเห็นไหมครับ มันจะมาหาตัวรถเลยวิธีดึงของผมนะครับ ผมจะดันแบบนี้ ผลักไปข้างหน้าเลยครับผลักไปข้างหน้า พอไม้เอ็นแล้วก็กดลงไปเลยนะ แบบนี้มันไม่ตีกระจก ครับแบบนี้ไม่ตีกระจก มันไม่ พูดง่ายๆ คือว่ามันไม่มาหาตัวรถ อ่า ง่ายๆครับ นี่ครับ สาธิตอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งนี่ครับผลักไปข้างหน้า แล้วก็กดลงไปเลย ผลักผลักไปข้างหน้าแล้วก็กดลงไปเลยครับ ผลักไปข้างหน้าแล้วก็กดลงไปเลยครับ อย่าเกี่ยวเด็ดขาดนะครับอย่าอย่าเกี่ยวแบบนี้เด็ดขาด อย่าเกี่ยวแบบนี้เด็ดขาดนี่ครับถ้าเกี่ยวแบบนี้มาทันทีนะครับมาทันที มันหามาหาตัวรถทันทีครับ ผลักไปข้างหน้าเลย แล้วก็ดึงครับ ทุกต้นนะครับจำไว้เลยทุกต้นเราต้องผลักไปก่อน ตามหลักแล้วเราต้องกวาดด้านในก่อนด้านในนี่ก่อนนะครับปกติมันต้องด้านในนี่ก่อนเนี่ยกวาดด้านในก่อน ครับ เรากวาดด้านในก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เมื่อกี้เนี่ยด้านนี้ผมกวาดไปแล้ว เราก็ตบเข้าไปเลย ตบไปเลย ถ้าเรากวาดด้านนอกก่อนนะครับ อ่าเราจะผลัก ต้นไม้กองมันจะ ไอ้ที่ว่าด้านในนั้นเรายังไม่กวาดทีมันก็จะ อ่า ทับนะ มันจะกดทับ ทีนี้มันก็ต้นไม้ก็ไม่ยังไม่ตาย เวลาเราจุดนะครับมันจุดติดเฉพาะ ที่แห้งๆครับ แต่หลังจากนั้นก็มันจะเหลือแต่หัวต่อ มันจะเหลือแต่หัวต่อ แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งนะครับอาการ กวาดป่าเนี่ยครับ ถ้าเราเจอต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ๆ เราอย่าเพิ่งรีบลง เราอย่าเพิ่งรีบลง เราเอาแต่ต้นไม้เล็กๆข้างๆให้หมดก่อน เก็บให้หมดก่อน ถ้าเราเอาต้นไม้ตัวต้นใหญ่ ลงปุ๊บ ทีนี้มันจะกดทับ ต้นไม้เล็กๆเรา ไม่สามารถที่ จะกวาดได้ มันเสียเวลา ต้องย้ายไปย้ายมาครับ แต่ถ้าเรากวาดต้นไม้เล็กๆอ่าหมดแล้ว ทีนี้เราก็ ลงต้นไม้ใหญ่ เราจะลงด้านไหนก็ได้ครับเราเห็นตรงไหนว่างตรงไหนนั่นเราก็ลงได้เลยนะครับ เพราะว่าเรากวาดหมดแล้วต้นเล็กๆเศษเล็กๆแบบนี้ เราไม่ต้องเข้ากองนะ เราไม่ต้องเข้ากองเลยเศษเล็กๆแบบนี้ เราสับทิ้งสับทิ้งสับทิ้งไปเลยสับทิ้งสับทิ้งไปเลยครับนี่ครับ สับทิ้งไปเลย เราไม่ต้องเข้ากอง เสียเวลาครับ แต่ถ้าเรา กวาดเศษเล็กๆเข้ากองครับมันจะเสียเวลา และอีกอย่างหนึ่งก็ มันจะพาดิน มันจะพาดินเข้าไปในกอง ยาก มันจะจุดยากครับ นะครับ เออพอดีดวงอาทิตย์ส่องมาพอดีเลย วันนี้คุยกันเบาๆนะครับงานเบาๆนี่ครับ เวลาดึงนะระวังนะข้างบน ระวังข้างบนถ้าดึงไม่ได้เราก็ปล่อยไว้ก่อน ไม่งั้นมันก็ จับมาหาตัวรถได้ครับเนี่ยครับเส้นใหญ่ๆแบบนี้ โอ้ย ว่าทำไม แสงครับแสงพอดี มือไปโดนแฟลช มันจะทำให้แสงขึ้นมา นี่ครับโอ้ด้านบนไม่ได้ครับเส้นนี้ไม่ได้ เส้นนี้ถ้าเราพาปุ๊บ ด้านบนมาทันที เดี๋ยวจะทำไงเนี่ยไอ้เสือ ไปก็ไปไม่ได้ไอ้เสือ เอ้ยถอยก่อนไอ้เสือเอ้ย ขอเช็ค เช็ควิธีก่อน เดี๋ยวดึงออกก่อน ดึงออกก่อน ถ้าเราไม่ดึงออกก่อนนี่เนี่ยตอนนี้มันจะหักไปใส่ตัวรถเลย ครับมันจะหักไปใส่ตัวรถเลย อ่าแยกออกก่อน แยกออกก่อนอ่า แยกออกก่อนเดี๋ยวค่อยลงทีหลัง เดี๋ยวเขาเอาลงทีหลังนะครับ วันนี้พูดพูดกันเบาๆงานเบาๆครับ งานไม่ต้องใช้หัว ใช้เทคนิคอย่างเดียว ไม่ต้องใช้หัวสมองมากงานแบบนี้ ใช้แต่เทคนิค ว่าไองานแมคโครนะครับ มัน บางคนมันก็ เราจะสอนให้แบบ ทำแบบนั้นทำแบบนี้ทุกอย่าง มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเทคนิคแต่ละคนนั้นการขับรถเทคนิคแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ที่มีก็มันมีก็ บางเรื่องบางอย่างครับ เราก็สอนเทคนิคให้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆมือใหม่หัดขับ ก็เอาไปพัฒนา ต่อยอดเอาเองนะครับ ต่อยอดเอาเอง ผมก็สอนได้ก็เป็นบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นเออ แนะนำให้การดึงต้นไม้นะครับ ดึงแบบไหนไม่ให้ตีกระจก บางคน บางคนหัดขับใหม่ๆครับ มาถึงก็เอาเลย ดึงต้ม กระจกแตกเปรี้ยทันทีครับเสียไปแล้วสี่ห้าพัน สี่ห้าพัน เสียไปแล้ว ว่าต้องระมัดระวังเอาเองครับ จะสอนทุกเรื่องก็ไม่ได้อย่างที่ว่าครับ จะสอนทุกเรื่องก็ไม่ได้ สอนเฉพาะบางเรื่อง เอ่อ คลิปล่าสุดของเราครับ คลิปล่าสุดของเราอ่า เราได้ทำเกี่ยวกับ อ่า ซีล ซีลตัวเดิน ซีลตัวเดินแตก หลังจากทำคลิปตัวนั้นมาเราก็ทำการซ่อมรถ ก็ไม่ได้เจอเจอกับเพื่อนๆเลย ไม่ได้เจอเจอกับเพื่อนๆเลย นี่ก็คลิปแรก หลังจากที่ว่าซ่อม ซีลตัวเดินตัวเร่งเทคเสร็จแล้วเราก็ได้ทำงาน วันนี้วันแรกเริ่มวันแรกเลยครับ ก็เลยทักทายเพื่อนๆเลย จาก ก็หลายวันแล้ว น่าจะ อ๋อ ก็หลายหลายวันแล้ว นะครับ พอดี เออวันนี้พอดีวันนี้ลืมขากล้องนะครับ ลืมขากล้องมา ก็เลยโทรศัพท์ เอ่อตั้งไว้ข้างหน้านะครับ ตั้งข้างหน้ามันจะกระเทือน มันจะกระเทือนล้มนิดนึง เสียบรรยากาศการชม ของเพื่อนๆนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วย เนี่ยผลักไปข้างหน้าแล้วก็เกี่ยวผลักไปข้างหน้า แล้วก็เกี่ยว ผลักไปข้างหน้าแล้วก็เกี่ยว คล้ายๆกลึงรูปอ่าลักษณะคล้ายๆตัว วงกลม ตัววงกลม มันจะง่ายครับมันจะง่าย มันจะไม่ตีตัวรถครับ พอพอเกี่ยวสุดแล้ว เราก็ หันไปด้าน ด้านนี้เลยด้านสุดเลย ผลักไว้ รวมกองด้านในเลยวืด วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้า มกราคม เดือนที่สองเดือนแรกของปี หกศูนย์ เดือนแรกของปีหกศูนย์งวดนี้ ใครถูกบ้างเอ่ยใครมีโชคมีลาภบ้างวะ งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานี้ใคร มีโชคมีลาภบ้าง ผมเสียดายแต้มเดียวจริงๆเลยครับเสียดายแต้มเดียวจริงๆผม ซื้อสาม เก้าสี่ครับสามตัวเนี้ย เสียดายมันไปออก สามเก้าห้าสามตัวเนี้ยแต่ไม่รู้อะไรก่อนอะไรหลังครับ ไม่รู้ว่าสามหลักร้อยห้าหลักร้อยเก้าหลักร้อยก็ นะเออรู้สึกว่าจะเป็นสามเก้าห้าครับผมซื้อ ผมซื้อสี่เก้าสาม สี่เก้าสาม เสียดายแต้มเดียว ถ้า ถ้าออกสี่เก้าสามนะมึงเอ้ย โต๊ดได้แน่ครับโต๊ด ต่อโต๊ดได้แน่ ตรงไม่รู้แต่โต๊ดได้แน่ ร้อยครึ่งร้อยได้มั่ง เสียดาย แต่เสียดายเลขอ่าเลขเลขสี่มันมาก่อนนะ เลขสี่มันมา มาอยู่หลักพันพอดี เลขสี่มาอยู่หลักพันพอดี ถ้าเลขสี่อยู่หลักร้อยหรือเลขห้าเป็นอยู่หลักพันแทนนะ มันก็น่าจะเป็นวันของเราครับ ได้ ก็ เรื่องโชคโชคลาภลาภครับมันก็อย่างที่ว่าเนี่ย อาจารย์แค่ไหนแม่นๆสูตรตรงไหนดีๆ ถ้าเรา ไม่มีโชค เราไม่มีโชคเราก็ ไม่ถูก แต่ถ้าเรามีโชคไม่ต้องใช้สูตรไม่ต้องใช้อาจารย์ครับ นึกที่ซื้ออะไรก็ มันก็ก็ถูก วันนี้นอกเรื่องกันไปบ้างนะครับ เพราะว่า คิดถึงเพื่อนๆครับคิดถึงเพื่อนๆพูดง่ายๆว่าคิดถึงเพื่อนๆนอกเรื่องไปบ้างครับ ก็คุยกัน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆออกให้น้องๆนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่ง สมาชิกทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับคนที่เข้าไปชม ฝากติดตามสิทธิ์ ฮิตาชิ เป็นกำลังใจ ช่องเล็กๆนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบกันเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย